ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะ เป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใด หรือว่าอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพียงใด เราก็พร้อมที่จะลงพื้นที่ไปให้การดูแลอย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเรานะคะจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เข้าดำเนินการสำรวจวัดระดับน้ำในลำน้ำยวม และบริเวณจุดที่เกิดอุทกภัยซ้ำซาก เพื่อนำไปวิเคราะห์คาดการณ์ ประเมินสถานการณ์น้ำ และเตรียมความพร้อมของชุดบรรเทาสาธารณภัย ในการแจ้งเตือนภัย และเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันเหตุการณ์นะคะ อีกทั้งยังเป็นการช่วยลดความเสี่ยง และความเสียหายทรัพย์สินของประชาชน ณ พื้นที่อำเภอสบเมย อำเภอแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผล การปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้บางมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ โดยลงไปที่สถานประกอบการ พร้อมกับประชาสัมพันธ์มาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้นะคะ ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ และเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบนะคะ เพื่อเป็นการลดอัตราเสี่ยงจากการติดเชื้อนั่นเองค่ะ ณ สถานประกอบการในที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ